วิธีการใช้งานตู้คัส สำหรับการเช็คอิน พิมพ์บอร์ดดิ้งพาส พิมพ์แท็กติดกระเป๋า หรือการลงทะเบียนใบหน้า ไม่ต้องต่อคิวที่เคาน์เตอร์ให้เสียเวลา เพื่อให้เดินทางเข้า gate ได้ไวยิ่งขึ้น ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ สอง นาทีก็เสร็จแล้ว ใช้ยังไงไปดูกันครับ
ต้องไป
วิธีใช้งานนั้นง่ายมากๆเลยครับ เลือกสายการบินที่เราใช้ในการเดินทาง กดยินยอม กดเปลี่ยนภาษา เลือกรายการแรก นั่นคือการเช็คอิน เลือกกรอกหมายเลขการสำรองที่นั่ง กรอกหมายเลขการสำรองที่นั่ง ยืนยันหมายเลข เลือกเที่ยวบินที่จะเช็คอิน อย่างเราตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองจะไปจังหวัดเลย ก็เลือกอันบนสุด
เช็คอินหมดเลย ที่เลยก็เช็คอินไปเลยไหม ใช่ยังไม่เช็ค
กดยืนยัน
ไม่
เลือกผู้โดยสารทั้งหมด กดยืนยัน กดยืนยัน กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมต้องพิมพ์ของ
เราก็จะได้ boarding pass มาแบบนี้เลยครับ ย้อนกลับมาที่หน้าจอเพื่อทำการลงทะเบียนใบหน้า เลือกชื่อทีละคน เลือกบัตรประชาชน เสียบบัตรลงไปในช่อง แล้วมองที่กล้องด้านบน
กำลังอ่าน
เสร็จแล้วคนถัดไปก็ทำเหมือนกัน
มองกล้อง เสร็จแล้ว ยังไม่เอา
จนกระทั่งมาถึงคนสุดท้าย เมื่อสแกนหน้าเสร็จแล้ว ให้กดออกไปจนถึงหน้าแรก เพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะเข้าไปข้างในเกตแล้ว และตู้นี้ก็มีให้บริการหลายสนามบินมาก ไม่ใช่แค่ดอนเมืองเท่านั้น ถ้าคุณผู้ชมถามว่าถ้าเรากดเช็คอินจากแอปมาแล้วล่ะ ต้องทำยังไง นี่แหละครับ เลือกสายการบิน ให้เลือกเมนูด้านล่างสุด นั่นคือพิมพ์ boarding pass กรอกหมายเลขการสำรองที่นั่ง แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยครับ เราก็จะได้ boarding pass ออกมาแบบนี้ ถัดมาระบบนั้นก็จะบังคับให้เราลงทะเบียนใบหน้า ก็ทำเหมือนกันกับที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้เลยครับ คำถามสุดท้าย ถ้าคุณผู้ชมถามว่า ถ้าโหลดกระเป๋าล่ะ ตู้นี้ทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่แนะนำให้ลงทะเบียนออนไลน์มาก่อน จากนั้นก็มาพิมพ์ boarding pass ที่ตู้นี้ กรอกหมายเลขการสำรองที่นั่งลงไป เดี๋ยวระบบนั้นจะพิมพ์ boarding pass และ tag กระเป๋าออกมาให้พร้อมกัน ผมไม่ได้โหลดกระเป๋าจึงไม่มีคลิปให้ชม เมื่อเราได้ tag ออกมาแล้วก็นำไปติดกับกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยครับ ต่อมาให้เราเดินมาที่เคาน์เตอร์ ที่เคาน์เตอร์นั้นจะมีตู้เหมือนกันหนึ่งเครื่อง เรียกว่าคับดี ให้เราเดินเข้าไปที่ตู้เลยครับ กดสแกนใบหน้า หรือเอา boarding pass มาสแกนที่ตู้นี้ก็ได้เหมือนกัน ยืนยันข้อมูลต่างๆ จากนั้นก็ตามด้วยการนำกระเป๋าไปวางที่สายพาน เพื่อเข้าเครื่องสแกน เมื่อทำการโหลดกระเป๋า เราก็จะได้ใบ receipt เพื่อเป็นหลักฐานในการโหลดกระเป๋า จากนั้นให้เดินมาที่ด้านหลังเคาน์เตอร์ จะมีจุดยืนเพื่อดูกระเป๋า ถ้าไม่มีการประกาศชื่อ แสดงว่ากระเป๋าของเราเรียบร้อยและไม่มีปัญหา เสร็จแล้วล่ะครับ กับการใช้งานตู้คัสที่ใช้งานง่าย ไม่กี่ขั้นตอน สอง นาทีก็เสร็จแล้ว แถมยังช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากๆ คุณผู้ชมนั้นสามารถรับชมคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเครื่องบินได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ผมใส่ไว้ให้แล้ว